อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ UMARU Bug Shop นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยทุกคนนะครับผมก็จะมาสอนเติมเว็บนี้กันนะครับทุกคนนะว่ามันเติมอะไรยังไงนะครับโอเคทุกคนเราก็ไปเริ่มกันดีกว่านะครับมาทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับผมก็ให้ทุกคนกดสมัครสมาชิกไปเลยตรงนี้นะครับแต่ว่าที่น่ะตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับสำหรับเว็บ UMARU เนาะใครที่ยังไม่มีก็ใส่ไปนี่เลยครับผม username นะครับก็คือรหัสบนอะไรอย่างนี้แล้วก็รหัสผ่านล่าง confirm รหัสผ่านแล้วก็อีเมลของเรานะครับแล้วเราก็กดติ๊กถูกนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับผมโอเคทุกคนแต่ตอนนี้นะครับผมนะครับก็ได้ทำการสมัครสมาชิกไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคก็มาใส่รหัสผ่านโอเคกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบไปเลยโอเคเข้าไปเลยโอเคครับผมก็จะติ๊กอย่างนี้นะครับสำเร็จนะครับโอเคกดโอเคไปทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเว็บของ UMARU เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มีรับเติมเพชร Free Fire ด้วยเยเคโคตรเท่นะครับเอ้ยทำไมหน้าเว็บ bug นี้เนี่ยลองกดใหม่นะครับอ๋อไม่ใช่ bug ครับมีแค่นี้ครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนมาเราก็มาดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจวิธีการใช้งานเนี่ยทุกคนก็ ดูคลิปนี้แหละนะครับน่าจะเข้าใจแหละโอเคทุกคนขายอย่างอื่นเราบริการอื่นโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันด้านเติมเงินก่อนละกันนะครับด้านเติมเงินก็จะมีนะครับ True Money นะครับกับ True Wallet นะครับทุกคนเนาะก็จะมี True Money กับ True Wallet นะครับนี่นะครับทุกคนโอเคก็เว็บ UMARU ตอนนี้ก็ได้เป็นแบบว่าแบบอั่งเปานะครับทุกคนเป็นไงมาใช้แบบส่งอั่งเปาแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะงงงวยนะครับว่าแบบส่งอั่งเปาอะไรคืออะไรยังไงครับมันจะเติมยังไงโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ก็มาเติมกันให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตครับเข้าไป True Money Wallet ก่อนนะครับผมทุกคนเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปที่ True Money Wallet เนาะโอเคทุกคนครับก็สำหรับใครที่เข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเลื่อนมานะครับตรงคำว่าบัตรเติมเงินและของขวัญนะครับคือหน้าแรกของ True Wallet เนาะแล้วให้ทุกคนเลือกไปนะครับคำว่าส่งของส่งซองของขวัญนะทุกคนนะโอเคนะครับแล้วก็กดสร้างซองของขวัญเลยนะครับโอเคทุกคนแล้วก็จำนวนเงินนะครับผมทุกคนจำนวนเงินยังไงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะครับใส่จำนวนเงินก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะโอเคผมจะเติมสัก10 บาทนะครับ ก็กรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับทุกคนจำนวนคนที่รับซองนี่ก็1คนดิครับครับอวยพรรออะไรอ่ะนะครับผม โอเคพอเราใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็กดสร้างซองมูลค่า10 บาทนะครับผมโอเคทุกคนแล้วกดยืนยันนะครับทุกคนแล้วเราก็นะครับเอาลิงก์นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอารูปที่แคปไว้นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับผมนี่นะครับก็รูปก็ประมาณนี้นะครับพอเรากดสร้างซองเรียบร้อยแล้วมันจะมีลิงก์ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนให้เรากดคัดลอกมาครับผมกดคัดลอกมานะครับทุกคนแล้วเราก็ไม่ใช่กดคัดลอกสิก๊อปลิงก์ผู้ผิดครับก๊อปลิงก์นะคือผมเนี่ยคัดลอกให้ทุกคนนะครับผมคัดลอกให้ทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ผมได้กดคัดลอกลิงก์ยังวะโอเคน่าจะกดแล้วแหละนะครับ น่าจะกดแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตเอาลิงก์อั่งเปามาก่อนเนาะตอนนี้ทุกคนเราก็ได้ลิงก์อั่งเปามาแล้วโอเคเรามาใส่นี่เลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินไปทุกคนโอเคผม จำนวนเงินเข้ามา10 บาทแล้วทุกคนจำนวนเข้ามา10 บาทแล้วนะครับตอนนี้ก็จำนวนเงินได้เข้ามา10 บาทแล้วนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราดูเครดิตนะครับนี่เข้ามา10 point แล้วนะครับทุกคนนะเข้ามา10 point แล้วนะโอเคเราไปดูดีกว่าเราจะเติมอะไรดีครับผมนี่เรามาดูฟาร์มเกมก่อนฟาร์มเกมจะมีชิโดไลท์นะครับชิโดไลท์หรือว่าชิโนอันนี้ชิโนบิใช่ไหมผมจำชื่อ map ไม่ได้แล้วแล้วก็ Blox Fruits นะครับผมแล้วก็มีขายอื่นๆครับบริการอื่นๆครับผมนี่ครับเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทุกคนมีทั้งกดผลปีศาจจำหน่ายเกมพาสนะครับเนี่ยเกมออสตาร์ครับไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับผมนี่แล้วก็ map ต่างๆมีเยอะแยะเลยไอเทมเกมต่างๆนะครับผม Blox Fruits อะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็จำหน่ายบัตรนะครับผมก็เป็นพวกบัตรTrueMoney บัตร Garena อะไรต่างๆแต่วันนี้ผมจะมาเติม Robux เนาะโอเคทุกคนเราไปที่กลุ่มเลยครับผม มา จัดการทุกคนครับก็ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเติมนะครับให้ทุกคนนะเข้าไปนะครับเข้ากลุ่มก่อนเลยทุกคนอย่างแรกคือทุกคนต้องเข้ากลุ่มก่อนเลยนะครับโอเคนี่ครับกลุ่มนี้ผมก็จอยกลุ่มไปก่อนเลยนะครับผมโอเคทำการจอยกลุ่มเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ก็ใส่ชื่อในเกมก่อนนะครับผมโอเคพี่ขอใส่ชื่อในเกมเนาะโอเคแล้วก็จำนวนเงิน10 บาทนะครับก็ได้45 Robux โอเคแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมโอเคชำระเงินนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับผมทุกคนรอสักครู่นะ รอสักครู่นึงนะครับ ดูซิว่า Robux จะเข้าไปหรือเปล่านะครับโอเคทุกคนคุณได้ทำการซื้อ Robux ไปจำนวน45 บาทแล้วไม่ใช่45 Robux แล้วโอเคตอนนี้ Robux ผมมี67ใช่ไหมครับ F5 ครับชูแว็บมี112นะครับทุกคนตอนนี้ก็ Robux เข้าไปที่100ทุกคนพอ Robux เข้าแล้วทุกคนแนะนำออกกลุ่มนะครับออกกลุ่มดีกว่านะครับเพื่อรหัสเราจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวทุกคนครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเติมเว็บ UMARU นะครับทุกคนโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปใช้นะครับผมบริการร้าน UMARU SHOP ให้ด้วยนะครับผมทุกคนลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างนี้เลยทุกคนโอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม